กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของผมนั่นก็คือ รายการรู้หรือไม่ รู้หรือไม่ กลองมันมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 พวกมือใหม่ กลองของมือใหม่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง คนที่ตีกลองใหม่ๆก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกลองของพวกอัปเกรดกันบ้าง และนี่ก็คือกลองของพวกอัปเกรด โดยกลองของพวกอัปเกรดจะมี 2 แบบด้วยกันนะครับผม แบบที่ 1 ก็คือแบบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผมนั่นเอง ก็ประมาณนั้นแหละ ส่วนแบบที่ 2 จะเป็นยังไง รอดูกันนะครับผม ไป let's go อ้าว และนี่ก็คือกลองของพวกอัปเกรดเวอร์ชั่น 2 อย่างที่พวกคุณเห็นครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง พวกคุณไม่ได้สังเกต นั่นก็คือ แชเด็ด ช่วย ใช่ครับ อย่างที่พวกคุณเห็น มันมีกระเดื่องคู่เพิ่มมา และคุณไปดูกลองระดับโปรกัน และนี่ก็คือกลองของพวกโปร อาจุบ อาชึบ ชวบ ตึ้งดึง ยังมองไม่ทันละสิ หันไปมองดู เฮ้ย นี่ นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อน ทางผมต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เพิ่มเติม ผมมี TikTok แล้ว สามารถตามไปกดติดตามได้ นั่นก็คือ ช่องทันมือกลองสายเพี้ยน พวกคุณสามารถเข้าไปดูได้ ลาก่อน